อันนี้ต้มบุก หม้อใหญ่ หม้อซึ้งนึ่ง ขนมเลยนี่ต้มบุกนี่ ใส่ใบมะขาม ใส่มะขามเข้าไป ต้มบุก กำลังหอมเลยเนี่ยโอ้ย กำลังหอมเนี่ยต้มบุกปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยปีนี้ได้แค่นี้แหละเยอะที่สุด ก็ไม่ใหญ่ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็พอได้กินแหละปีนี้นี่ มีแค่นี้จริงๆเลยปีนี้ ต้มบุก นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับนี่ ปอกเปลือกออกแล้ว ได้แค่นี้จริงๆเดี๋ยวเราจะลอง คนดูนะ คนดูซิว่าเป็นยังไง นี่ มันเพิ่งกำลังจะเดือด เห็นไหมมันมันกำลังจะเดือด โอ้โห นี่ต้นใหญ่ที่สุดนี่นี่ต้นใหญ่ที่สุดนี่แค่นี้ ใส่ใบมะขามเข้าไปใส่มะขามเข้าไป จะอร่อย เนี่ยบุกครับบุกบุก ปีนี้ มีแค่นี้จริงๆ แค่นี้กันครับ